กลับเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์ค่ะ ในช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์เราไปติดตามการจับกุมยาบ้าในพื้นที่ชายแดนของประเทศไทยกันก่อนค่ะ
ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ รวบยาบ้า หนึ่ง ล้านเม็ดค่ะ คาด่านแก่งปันเตา พร้อมผู้ต้องหาหนึ่งรายรับสารภาพทำมาแล้วเป็นครั้งที่สอง กองบังคับการควบคุมปราบปรามยาเสพติดที่หนึ่ง จัดกำลังพลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาว ปฏิบัติการภารกิจประจำจุดตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณจุดตรวจแก่งปันเตา ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พบรถยนต์ต้องสงสัยขับเข้ามายังจุดตรวจ พบ อ่า พบคนขับท่าทางมีพิรุธค่ะ จึงได้ทำการเรียกให้หยุดเพื่อขอทำการตรวจค้น พบยาบ้าประมาณ หนึ่ง ล้านเม็ด ซุกซ่อนที่กระโปรงหลังรถโดยมีกระเช้าของขวัญวางพรางด้านบนค่ะ เบื้องต้นสารภาพว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
จากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองได้เปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้เฝ้าระวังและเพิ่มการเข้มงวดมากขึ้นในช่วง หก เดือนกับ แปด วันที่ผ่านมาสามารถจับกุมยาบ้าได้กว่า แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเม็ด ไอซ์ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เฮโรอีน สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม ปะทะกับกลุ่มขบวนการไปแล้วกว่า ยี่สิบแปด ครั้ง ฝั่งตรงข้ามเสียชีวิต ยี่สิบเก้า ศพ ได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไป ยาบ้ากว่า แปดสิบเก้า ล้านเม็ดเลยทีเดียวนะคะ ที่จับได้ แล้วก็มีการเสียชีวิตอีกตั้ง ยี่สิบเก้า ศพเนี่ย อืม ถือ
มีการเสียชีวิตด้วยอันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับการเสี่ยงเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะ